อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะไปเพลงสุดท้าย ก็คือว่าทุกวันนี้ก็คือพีพีก็ยังมีคนทักว่าหน้าเหมือนคุณต่อธนภพอยู่
ยังมีอยู่
ผู้ซึ่งควรจะมาอยู่ในแบบผลงานแบบสักเรื่องหนึ่งสักแมทช์เนาะมีไหมมีคิดไหม
ไปอีกแล้วเหรอ
ฮะ
มาอีกแล้วเหรอต่อธนภพต้องมา
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้นี่เกินไปยากไป <laughs>
<laughs>
แต่มันมีเคยถึงขั้นว่ามีคนมาว่าอันนี้แม่บีมาว่าหนูเคยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ scroll ในหน้าไอจีแล้วมันมีรูปพี่ต่อแล้วคิดไปเหรอว่าเป็นตัวเองเหมือนแบบลืมว่านี่ใครกันแน่วะ กูหรือพี่ต่อ
ใช่คือมันมีแบบมันมีหลายแบบมากพี่เติ้ลคือมีอยู่รอบนึงอันนั้นเหมือนกันคือเลื่อนไปแล้วเราก็แบบมันเราก็เลื่อนผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เติ้ล
อืม อืมอืมอืม
เราก็เลื่อนผ่านแล้วเราก็คงคิดว่าแบบมันอาจจะเป็นแบบแอคคุณพ่อคุณแม่เราเผื่อเราแฟนคลับเราลงรูปอะไรอย่างเงี้ยลงรูปที่เห็นเรา
อ่าอ่า
เราก็เลื่อนไปเราก็ไม่ได้โฟกัสแล้วเราก็งงว่าเฮ้ยทำไมรูปนี้มันแบบไม่คุ้นเลยเราไปทะเลตอนไหนวะก็ช่วงนี้เราก็อยู่บ้านแล้วทำไมมันมีรูปทะเลวะแล้วก็เลยเลื่อนกลับไป
อืม อ่า
อ๋อธนภพ
จังหวะนี้ เข้าใจ
อ๋ออย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบเพื่อนหนูอย่างเงี้ยก็ไปเมนไงก็เราสนิทกันอะไรเงี้ยก็ไปเมนในรูปแต่เหมือนคิดว่าเมนในรูปหนูก็เมนด่าหนูเล่นเล่นด่ากันในรูปพี่ต่อ
อืม <laughs> ธนาภพงงปะ
ก็ต้องมีงงนะ <laughs>
สมมติ สมมติเป็นธนาภพแบบสับอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นอะคือไปเมนประมาณนั้นอะแต่ไปอยู่ในรูปธนภพแล้วมันก็แคปมาให้ดูบอกมึงกูเมนผิดอะเดี๋ยวกูลบแบบออกนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>